สวัสดีค่ะ วันนี้แป๋วจะมารีวิวรถยนต์ซูซูกินะคะ จะเป็น Celerio นะคะ จะเป็นรถตัวเล็กที่สุดของซูซูกิก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะคะ 3 สูบ 12 วาล์วนะคะ ส่วนตัวรถของเราจะเป็นตัวเล็กแต่ว่าเล็กกระทัดรัด ระบบการใช้งานของเราก็คือสามารถใช้สอยได้ตามปกตินะคะ มาดูตัวฐาน ฝาล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อกระทะขอบ 14 มาพร้อมฝาครอบล้อให้นะคะ ค่ะ ส่วนตัวระบบ ความปลอดภัยนะคะ จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะค่ะถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูระบบ ด้านในกันนะคะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ ค่ะสำหรับข้างในของตัว Celerio นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียง CD MP3 นะคะ พร้อมเชื่อมต่อ USB แล้วก็ AUX ได้นะคะ พวงมาลัยของเราสามารถปรับสูงต่ำได้ 2 ระดับนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT คือเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ค่ะ เบาะสามารถเลื่อนปรับไปหน้าถอยหลังได้นะคะ ตามการใช้งานของผู้ใช้งานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเป๋าพาไปดูด้านหลังกันนะคะ ค่ะสำหรับข้างหลังนะคะ ตัวเก็บสัมภาระนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นที่เก็บสัมภาระที่กว้างและใหญ่นะคะ มาเราจะมีตัว เขาเรียกว่ายางอะไหล่ให้นะคะ ตัว Celerio จะมียางอะไหล่ให้นะคะค่ะ แล้วก็เบาะจะสามารถพับเก็บได้นะคะ สำหรับตัว Celerio นะคะของเราเราเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะคะ ราคาตัวเริ่มต้นเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 318,000 สำหรับเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 398,000 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัทแหล่งรถร้อยเอ็ดหรือซูซูกิร้อยเอ็ดจำกัดนะคะ ค่ะ หรือโทรติดต่อโดยตรงได้ที่เบอร์ 065-098-5959 เบอร์แป๋วโดยตรงนะคะสำหรับวันนี้ขอจบ การรีวิวรถตัวนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ